อิงอิง สาวนักศึกษา ทนไม่ไหวเคลื่อนไหวแล้วกรณีเปิดศึกธัญญา จากกรณีธัญญาธัญเรศค่ะ โพสต์ภาพคู่ทนายเจมส์นิติธรแก้วโต ลงใน IG นะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าขอบคุณทนายเจมส์ที่ให้คำปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียล พ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะ บางครั้งอาจจะมีผู้แซงประสงค์ดีแต่จริงๆประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโลกโซเชียล ถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้ค่ะ พร้อมกับเผยว่าเป็นนักศึกษาที่ส่งข้อความมาหาน้องลียา โดยธัญญาธัญเรศเล่าว่านักศึกษาผู้หญิงที่มีจุดประสงค์บางอย่าง แล้วส่งข้อความผ่านลียาค่ะ ถึงต้องจัดการขั้นเด็ดขาดและยังย้ำอีกว่าหนักแน่เด็กสมัยนี้กล้าเกิน และพร้อมฟ้องค่ะเอาให้จมดิน สืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวนั้นนะคะ บรรดาชาวเน็ตได้มีการเปิดเผยแชทดังกล่าวที่ทำเอาธัญญานั้นเตรียมฟ้องนักศึกษาคนดังกล่าวที่มีการทักหาลูกสาว ซึ่งต้องบอกเลยว่าจากแชทดังกล่าวนั้น ต้องจับตาดูแล้วค่ะว่านักศึกษาสาวนั้นต้องการอะไรล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะ สืบเนื่องจากกรณีนั้นก็เหมือนว่านักศึกษารายดังกล่าวนั้น จะเปิดตัวเปิดใจออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีดังกล่าวค่ะ โดยอิงอิง อิงนภัสสาวที่ถูกมองว่าเป็นต้นเรื่องดังกล่าวได้ตั้ง status เอาไว้ว่าไร้สาระ ต่อมาเมื่อมีคนเข้าไปถามอยากให้อิงอิงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง อิงอิงบอกว่าตนเป็นแค่คนธรรมดาไม่จำเป็นต้องแถลงข่าวตนบริสุทธิ์ใจพอก่อนหน้านี้ก็คุยกันตลอดที่ผ่านมาไม่มีประโยคไหนคุกคามน้องเลย งานนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าเค้าโครงความจริงจะเป็นเช่นไรก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปแล้วค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ